ทุกคนเห็นข่าวนี้ยัง เหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิด คุณป้าของน้องผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นอุบัติเหตุ แต่ทีเนี้ยที่ชาวโซเชียลสงสัยเนี่ย งบประมาณหายไปไหน ไม่มีงบเหรอ ไม่ได้มีการทดสอบถังดับเพลิงเหรอ ว่ามันปลอดภัยได้มาตรฐานหรือไม่ก่อนเอาไปอบรมเนี่ย แล้วจะเยียวยาผู้เสียชีวิตยังไง ประเทศไทยเนี่ยแปลกอย่างหนึ่งนะ ต้องรอให้สูญเสียก่อนถึงจะมีมาตรการป้องกัน ทำไมเราไม่มีมาตรการป้องกันก่อนจะเกิดการสูญเสียล่ะ เหตุการณ์ลักษณะนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะในประเทศไทยอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนข้ามทางม้าลายแล้วก็โดนรถชน นี่ก็ใช่ เหตุการณ์จุดก่อสร้างไซต์งานก่อสร้างอุปกรณ์อะไรถล่มลงมาทับคนเสียชีวิต นี่ก็ใช่ จนมาเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิด อ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเด็กๆนักเรียนคนอื่นที่อบรมอยู่ก็ยังตกใจเลยว่า โอ้โหแม่งโคตรน่ากลัวเลย ถังเก่าขนาดนี้จะระเบิดไหม ใครจะไปคิดว่ามันจะระเบิดจริง นี่เรากำลังสูญเสียเด็กดีเด็กเรียนเก่งเด็กมีอนาคตไปอีกหนึ่งคนแล้วนะ ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นอุบัติเหตุทุกๆคนเสียใจเจ้าหน้าที่ก็เสียใจครอบครัวผู้สูญเสียก็เสียใจโรงเรียนก็เสียใจเพื่อนนักเรียนก็เสียใจ แต่เสียใจแล้วไงล่ะ มันจะต้องมีเหตุการณ์ลักษณะนี้อีกมากแค่ไหน มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนไทยทุกคนหน่วยงานทุกหน่วยงานจะต้องตื่นรู้ต้องตระหนักถึงความปลอดภัย ไม่อย่างนั้นนะโอ้สูญเสียทีก็มาเสียใจทีอุบัติเหตุทีนึงก็มาเสียใจทีนึงก็มาแก้กันทีนึงคนทั้งชาติต้องตื่นรู้เรื่องความปลอดภัยครับการสูญเสียลักษณะนี้มันจะได้ลดน้อยลงเราทุกๆคนต้องตระหนักให้มากกว่านี้ครับ ไม่เช่นนั้นเราก็จะมีคนไทยตายไปอีกเรื่อยๆกับอุบัติเหตุลักษณะอื่นที่มันคล้ายคลึงกับเหตุการณ์นี้ เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับเข้าใจว่าสูญเสียกำลังใจแต่ก็ต้องเห็นใจของครอบครัวผู้สูญเสียด้วยไม่มีใครอยากให้เกิดกับลูกหลานเราหรอกครับ